หญิงอำมหิต เจ้าเป็นคนบังคับข้านะ ไปสู่สุคตินะ ไปหลบให้ไกลๆข้าหน่อยไป หาได้ยากจริงๆนะ ไม่นึกเลยว่าเจ้าจะตื่นเต้นกับมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง นี่ยังเป็นพญายมท่านอ๋องชิงอีที่เย็นชาไร้น้ำใจท่านนั้นที่ข้ารู้จักหรือเปล่า ปกป้องข้ายาคม เอาจริงแล้วรึ พูดเหลวไหลเยอะเสียจริง แต่หวังว่าความสามารถเจ้าก็จะมากเหมือนกับคำพูดเหลวไหลของเจ้านะ ดาบกระดูกสวรรค์ ในเมื่อถูกฉีกหน้าแล้ว ฉะนั้นแล้วข้าก็ไม่จำเป็นต้องออมมือแล้ว แม้ว่าพลังเวทของเจ้าตัวแสบจะขาดไปบ้างแต่จะจัดการอ๋องอู่กวนก็ไม่น่าจะเป็นปัญหา ไอ้เจ้างั่ง เจ้าอยากทำให้โลกมนุษย์แตกสลายรึ <laughs> พญายมท่านอ๋องชิงอี พลังเวทของเจ้าอ่อนลงแล้วจริงๆ หญิงอำมหิต เจ้าก็มีวันนี้ด้วยรึ ไม่นึกเลยว่าไอ้กากนี่จะอัญเชิญร่างจริงออกมาด้วย โลกมนุษย์จะไปรับยมบาลร่างจริงอย่างข้าได้อย่างไรกัน ทีแรกจะเอาเจ้าทอดลงกระทะแล้วก็ชั่งเสีย เจ้าก็เอาแต่รนหาที่ตายเอง ไฟแห่งสี่สมุทรหกพิภพจงฟังคำสั่งข้า ประหารสามชั่วโคตร อ้า สมควรตาย แค่ใช้ประหารสามชั่วโคตรพลังเวทก็แทบจะใช้หมดแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ดูแล้วข้าจะหัวเราะเป็นคนสุดท้ายสินะ ครั้งนี้ข้าจะดูว่าเจ้าจะช่วยอย่างไร แย่แล้ว ถ้าเซียวเจ๋ตายไปในตอนนี้ พลังเวทที่ข้าเหลือก็ไม่มีทางฟื้นคืนชีพเขาได้ หยุดนะ ไปตายเสียเถอะ ไอ้เจ้างั่ง เจ้าอย่าได้ ขยับไม่ได้ ทำไมถึง ข้าล้วงทะลุร่างของนางไปแล้วชัดๆ ไม่เคยทำให้คนอื่นเขาหมดห่วงได้เลยจริงๆ เจ้าร่นหาที่ตาย ดวงตาสีทองรอยยันต์รูปภูเขาท่านคือพญายม ฮึ อา พักผ่อนเถอะ ต่อไปก็ฝากไว้กับข้า อ่องอู่กวน ยมบาลตนที่ห้าแห่งแดนนรก รังแกว่านางไม่มีพลังเวท เช่นนั้นแล้วเจ้าก็ไม่ต้องมีแล้ว รังแกว่านางใช้ร่างจริงไม่ได้ เช่นนั้นเจ้าก็ปิดผนึกไปด้วยเลย ไม่อยากเป็นยมบาลดีๆเช่นนั้นแล้ว ไข่มุกยมบาลนี่ก็ไม่จำเป็นต้องมีไว้แล้ว ไม่ เจ้าก็เป็นมนุษย์ธรรมดาไปตลอดชีวิตอย่างนี้แล้วกัน ไม่นึกเลยว่าจะใช้พลังเวทที่มีอยู่จำกัดไป เพิ่มความแข็งแรงให้ค่ายอาคมเพื่อปกป้องโลกมนุษย์ เฮ้ย เป็นเพราะที่ข้าให้เจ้ายังไม่มากพออีกหรือ เซียวเจ๋ เจ้าก็เอาแต่เรียกเจ้าหมอนั่นไว้ในตำแหน่งคนสำคัญอยู่นั่นแหละ เรื่องแรกที่ฟื้นขึ้นมาก็ไปหาเขา เซียวเจ๋ไม่ได้เป็นอะไร แต่กลับเป็นอ๋องอู่กวนเจ้าโง่นั่นเขา อุ๊บ ฮ่าฮ่าฮ่า ทีแรกอยากจะเอาเจ้าลงกระทะทอดให้กรอบกรุบแล้วกลืนลงไปสุดท้ายแล้วก็ไม่นึกเลยว่าเจ้าจะกลายเป็นมนุษย์ธรรมดาแล้วรับกรรมไป พูดมาเถิดเกิดอะไรขึ้น เป็นท่านเทพจื่อเซียวเป็นคนทำน่ะ รอจัดการเจ้าหมอนี่เสร็จ เขาก็จากไปได้แล้ว ท่านเทพจื่อเซียวต้องลงโทษด้วยแล้วข้าก็โดนบังคับมาเหมือนกัน นี่เจ้า องค์หญิงมีอะไรจะสั่งพะยะค่ะ ใครอนุญาตให้เจ้าแอบฟังคนอื่นพูดกันฮะ อย่างนี้ก็จะได้แล้วใช่ไหม องค์หญิงของข้า สิ่งที่เจ้ารู้น่ะ ก็มากกว่าที่ข้าคิดเสียอีกหรือ ในเมื่อไม่เสแสร้งแล้วเช่นนั้น ก็ยังไม่รีบเอาพลังเวทที่ขโมยข้าไปกลับคืนมาอีก ข้อนี้ยากจังเลย ข้าทำไม่เป็นนะ เช่นนั้นแล้วข้าก็จะลองดู จูบข้าเร็ว จูบข้าเร็ว สีหน้าที่รอลุ้นเช่นนี้ของเจ้า ทำไมถึงได้ยิ่งดูยิ่งน่าขยะแขยงเล่า ภาพลวงตา ช่างเถอะ จูบก็จูบเถอะ นี่ก็ไม่ใช่แค่ครั้งแรกแล้ว แปลกจัง ทำไมพลังเวทในร่างไม่ผันผวนเลยสักนิด ลองอีกครั้งสิ ทำไมผลแม้แต่เล็กน้อยก็ยังไม่ ไอ้เจ้างั่ง เจ้าหลอกข้า ปลักปลำกันนี่ ฮ่าฮ่าฮ่า มองหน้าหาเรื่องหรือ ฮ่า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  หยุดเดี๋ยวนี้นะ องค์หญิงไว้ชีวิตด้วย เซียวเจ๋ เจ้ามันสารเลว อ้า ฮ่าฮ่า มีเจ้าเงือกน้อยอยู่บนหัวของไอ้เจ้างั่งสุดยอดไปเลย บนหัวเจ้าเองก็มีไม่ใช่หรือ ข้าว่านะ เซียวเจ๋ เจ้าน่ะคงไม่ได้คิดอะไรกับข้าจริงๆใช่ไหม ใช่ ยอมแพ้เถอะ ข้าไม่ได้ชอบเจ้า ที่อยู่ใกล้ตัวเจ้าก็แค่เพราะความพยาบาทนั่น รวมทั้งเอาพลังเวทกลับคืนมา ข้าเต็มใจ เจ้ามีความสุข ได้ผลประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ข้าว่าสมองเจ้ามีโคลนตมเข้าไปหรือเปล่า ก็บอกแล้วว่าพวกเราสองคนน่ะ เป็นไปไม่ได้หรอก ข้าก็แค่หลอกใช้เจ้า อืม สักวันหนึ่งข้าก็ต้องนอกใจเจ้าแน่นอน หากไม่พนันกัน สักวันหนึ่งเจ้าก็ต้องเสียใจภายหลังแน่ เสียใจอะไร เสียใจที่ข้าแนะนำให้เจ้ามาเป็นสนมตั้งหลายครั้งขนาดนั้น เจ้าก็เอาแต่ปฏิเสธอยู่นั่น ชิ อาการหนักอยู่นะเนี่ย เช้าวันต่อมา สัมภาระเก็บได้ครบหมดแล้ว ไม่ลืมอะไรแล้วใช่ไหม องค์หญิงวางพระทัยได้เอามาครบแล้วเพคะ ได้เช่นนั้นก็ออกเดินทางเถอะ เจ้ายังลืมไปอีกคน ก็บอกเจ้าว่าไม่ต้องมา ข้าไม่มีเวลามารับผิดชอบความเป็นความตายของเจ้าหรอกนะ ทำไมเล่า เจ้าออกศึกก็ไม่เอาเสบียงอาหารไปด้วยหรือ มีผู้เฒ่าจื่อเซียวเป็นหลักประกันแล้วก็ไม่น่าจะเป็นอะไร ช่างเถอะ เจ้าอยากมาก็มาเถอะ เอาไปแขวนไว้บนคอจะได้ไม่ต้องรอให้ถึงเวลานั้นแล้วต้องให้ข้าออกโรงปกป้องเจ้า ไปแล้วไปแล้ว รีบออกเดินทางแต่เช้าเถอะ ของที่ให้ไปก็ส่งกลับคืนมาอีกแล้ว นี่มันได้ด้วยเหรอ อยากจะเบนเข็มหัวใจของนางมาจากเป่ยยินก็ยากอยู่นิดๆหน่อยๆจริงๆนะเนี่ย ว้าว นี่ก็คือแม่น้ำเจียงแห่งพื้นที่ตอนกลางหรือ พวกเราจะนั่งเรือไปตลอดทางจนถึงหนิงหนานเลยใช่ไหม หนิงหนานเกิดอุทกภัยติดต่อกัน แต่กลับแห้งแล้งภายในคืนเดียว นั่งเรือเสร็จยังต้องเดินทางเท้าต่อไปอีก 3-4 วัน อย่างนี้นี่เอง นี่นี่นี่ ทำไมคนที่เละเทะถึงได้หนีขึ้นมาบนเรือของข้าเนี่ย พี่ชายที่โง่เง่าผู้นี้ของข้าออกไปทะเลาะเบาะแว้งตอนเที่ยงคืน พอโดนท่านช่วยกลับมาแล้วก็เหมือนกับสุนัขรับใช้เลย จะเอาแต่ตามติดท่านอยู่ได้ ใช่ๆ ผู้มีพระคุณในการช่วยชีวิตขององค์หญิง ข้าก็ต้องตอบแทนให้ดีอย่างแน่นอน มองไม่เห็นสีหน้าที่เจ้ารู้ความจริง ข้าก็ตายตาไม่หลับนะเซ่ ข้าว่านะ เจ้าวิ่งไปบนเรือข้าทำไมหรือ ชิวี่เป็นว่าที่สามีของข้า ท่านเป็นเจ้านายของเขาดังนั้นต่อไปท่านก็จะเป็นนายหญิงของข้าแล้ว ก็ได้ เจ้าไปเล่นกับเขาเถอะ ท่านพระขนิษฐาของพญายม อย่างนี้แล้วข้าก็กลับไปยังแดนนรกไม่ได้แล้ว บัญชีเกิดตายของมนุษย์ท่านก็ควร ไอ้เฒ่าสกปรกฉินยังมีสำรองอยู่อีกเล่ม เขาขู่เจ้าขึ้นมารนหาที่ตายนะ ทำไมไม่บอกกันเล่า ส่งซิกไปเจ้าก็ฟังไม่รู้เรื่อง ให้เจ้ากลับไปก็ไม่เชื่อฟังโทษข้าหรือ ไม่ใช่สิ ไอ้เฒ่าสกปรกฉิน มีบัญชีเกิดตายของมนุษย์ ทำไมต้องทำให้แดนนรกยุ่งเหยิงด้วยหรือ หรือว่า ตอนนี้เราก็มาสำรวจแล้วไม่ใช่หรือ หมอกนี่ทำไมถึงได้รู้สึกแปลกๆนะ ใต้ท้องเรือมีของอยู่ มันมีความรู้สึกมักคุ้นแต่ข้าก็นึกไม่ออก ชิงอี เจ้าทำอะไรน่ะ ชิงอี นางทำอะไรไม่เคยกล่าวมาแต่ไหนแต่ไร เจ้ารอดูก็ได้แล้ว นี่เป็นตัวประหลาดอะไรกันเนี่ย ครึ่งคนครึ่งปลา นางเงือกหรือ นางเงือก ถ้าจะฟังตามเจ้าละก็โลงศพของบรรพบุรุษก็ปิดไม่มิด หน้าตาไม่ดีเลย เอาจำนวนมาโปะ เจ้านี่มันฉลาดจริงๆเลย หลิงเฟิง ลากเอาศพพวกนี้ไปไว้ที่โกดังสินค้าซะ ขอรับ เป็นพวกเขา พวกเขาต้องยังไม่ตายแน่ๆ เจ้าใจเย็นๆหน่อยสิ ปีนั้นข้าทุ่มเททุกอย่างก็เพื่อที่จะกำจัดเผ่าพันธุ์พ่อมดทิ้งไป พวกเขาไม่อาจมีชีวิตรอดอยู่ได้ คนกลุ่มนั้น พวกเขาไม่คู่ควรที่จะอยู่บนโลกนี้ พวกเขาล้วนแต่เป็นคนบ้า เจ้าลงนรกอเวจีไปเพื่อพวกเขาครั้งแล้วครั้งเล่า หรือยังจะเตรียมลงไปเพื่อพวกเขาอีก หากต้องเป็นเช่นนั้นจริงๆ เช่นนั้นข้า เจ้าบื้อ อย่าเอาแต่ไม่แยกแยะผิดชอบชั่วดีสิ วิธีจัดการพวกเขาก็มีเยอะแยะถมเถไป วิญญาณของตัวประหลาดกองนั้น เจ้ากำจัดไปราบคาบแล้วรึ ของก้อนนั้นไม่มีวิญญาณ อะไรนะ 4,000 ปีก่อนตัวประหลาดอย่างนี้ที่เผ่าพันธุ์พ่อมดทำออกมาก็ขับเคลื่อนด้วยวิญญาณนี่ หากพวกนั้นที่เจ้าจับมาจากใต้น้ำต่างก็ไม่มีวิญญาณ และพวกเขาพึ่งพาอะไรถึงได้อยู่ได้เล่า พึ่งพาพวกนี้ ผนึกวิญญาณนี่ เหมือนกับก้อนนั้นที่ม่อเทียนจีกินลงไปตอนกลายร่างเป็นตัวประหลาดเป๊ะเลย ถูกต้อง ตกลงว่านี่เกิดอะไรขึ้นกันแน่ กลางดึก ทำไมข้าถึงจำพวกเจ้าได้ นายท่าน อะไรนะ พวกมันเรียกข้าว่านายท่าน ชิงอี ข้าที่จริงแล้ว ทำได้ดี สมแล้วที่เป็นเจ้า เร็วขนาดนี้ก็ทำให้พวกมันอ่อมน้อมว่านอนสอนง่ายกับเจ้าแล้วนี่นา เจ้าทำได้ยังไงนะ ดูๆไปแล้วตัวอักษรบนร่างของพวกเขาก็คุ้นมาก ข้าอ่านออกมาอย่างไม่รู้ตัวเลย แล้วพวกเขาพึ่งพาอะไรในการขับเคลื่อนล่ะ พลังวิญญาณของสรรพสิ่งในละแวกนี้ แต่ในบรรดาพลังวิญญาณเหล่านี้ก็มีความพยาบาทมากเกินไป หากไม่มีคนคอยควบคุมละก็ เกรงว่าพวกเขาคงฆ่าการมีอยู่ของทุกสิ่งที่มีชีวิตอยู่ในละแวกนี้ทิ้งไปหมด แล้วถ้าเกิดได้รับพลังแห่งความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเล่า ก็น่าจะยิ่งเชื่องไปอีก หาเวลาไปลองดูสิ ยังมีเจ้านี่อยู่ เจ้ายังพอจำได้อยู่หรือไม่ นึกไม่ออก อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยถึงจะสืบหาที่มาได้ ก็ได้ ให้เจ้าไปก่อนแล้วกัน ไปแล้วไปแล้ว รีบกลับไปนอนเถอะ ชิงอี หืม หากว่าข้าเป็นคนเลว ฆ่าคนตายไปมากมายจริงๆ จะทำอย่างไร แน่นอนว่าต้องทำตามกฎเดิมของแดนนรก เข้าไปเดินวนรอบนรก18ขุม เปลี่ยนแปลงสักรอบ แล้วค่อยมาเป็นมนุษย์ใหม่อีกครั้งน่ะสิ ดังนั้นก็ไม่ต้องไปกังวลกับอะไรที่มันไร้สาระพวกนั้น ทำตัวเองให้ตอนนี้ให้ดีขึ้นที่สุดก็พอ ชิงอี ขอบคุณเจ้า นางเชื่อเจ้า ไม่ได้หมายความว่าข้าก็จะเชื่อเจ้าด้วย เจ้าจะหักหลังนางหรือ ข้าก็อยากอยู่ หัวใจของร่างกายกับวิญญาณของเผ่าพันธุ์พ่อมดอยู่ที่ของวิญญาณ เจ้าเอาวิญญาณของตัวเองให้นางไปแล้วใช่ไหม เกี่ยวอะไรกับเจ้าด้วย เจ้าหักหลังนางไม่ได้ตลอดไป เช่นนั้นข้าจะยกวิญญาณของตัวเองให้กับเจ้า หากสักวันหนึ่งข้าฟื้นฟูความทรงจำแล้วจะไปทำร้ายนาง เจ้าก็ฆ่าข้าได้เลย ยังไม่นอนอีกเหรอ ถ้าข้าเกิดหลับไปตอนที่เจ้ามาหาเสบียงอาหารเพิ่ม ก็คงเสียเปรียบใหญ่เลยไม่ใช่หรือ สำหรับคนไร้ยางอายนี่ ข้าก็ยอมรับความพ่ายแพ้อย่างจริงใจ ขอบคุณที่ชม อืม เครื่องทำความเย็นความอาฆาตเริ่มปฏิบัติการระบบนอน รับทราบ จะว่าไปทำไมองครักษ์ที่ชื่อฉูฉือนายนั่นของเจ้าถึงไม่ตามมาด้วยเล่า ด่านชายแดนมีเรื่องการทหารที่ต้องให้เขาไปจัดการน่ะ อ๋อ แล้ว ทำไมเจ้าถึงรู้ว่าข้าชอบกินบ๊วยดองล่ะ หืม ช่างมันไม่มีอะไรแล้ว น่าแปลกจัง หลังจากที่ลงจากเรือแล้วเดินเท้าอีก2 วัน ไม่นึกเลยว่าบริเวณรอบๆจะแห้งแล้งถึงขนาดนี้เลย อีกอย่างก็จะเข้าหน้าหนาวแล้วชัดๆ อากาศกลับร้อนชื้นถึงเพียงนี้ เมฆดำหนึ่งก้อนบนเมืองหนิงหนานคงไม่ใช่ลางร้ายหรอกนะ เจ้าพูดถูกแล้ว หรือว่าไอ้เฒ่าสกปรกฉินบ้านั่นจะซ่อนบัญชีเกิดตายของมนุษย์เล่มที่สองไว้จริงๆ ไม่สนใจวิญญาณกลุ่มนี้แล้วรึ เอ๋ ที่อื่นก็แห้งจนแตกเป็นทางแล้ว ไม่นึกเลยว่าตรงนี้ยังมีลำธารเล็กๆอีกด้วย เจ้าแน่ใจนะว่านี่เป็นลำธารเล็กๆรึ ลำธารนี้ไม่เลวเลย พวกเราจับปลาสักสองตัวแล้วค่อยเข้าเมืองกัน